ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้ออกจะเสียงแหบไปนิดนึง <coughs> โอเค วันนี้ก็มาเจอกับกล่องแบบนี้นะคะ เพื่อนๆที่เคยสั่งสินค้าจากเว็บนี้จะคุ้นมากๆเลยนะคะ พอดีจัดห้องเล็กน้อย แล้วก็ ไปเจอว่าแอบซ่อนอยู่ ยังไม่ได้ unbox เลย ส่งมาระยะหนึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องชุดนี้กันดีกว่าค่ะว่ามันคืออะไรยังไงนะคะ ส่งมานานมากแล้ว เราไม่ได้เปิดเลยนะคะ คือลืมเขาไปเลย นางก็จะบอกว่าน้อยใจนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะคะ จะค่อนข้าง เขาแกะ เอ้ยไม่ใช่ เขาติดสกอตเทปมาให้อย่างดีเลยนะคะ คงกลัวว่ามันจะร่วงออกไปอย่างเงี้ยนะคะ เขากลัวอันนี้แหละ ก็เลยมีการ เรียกว่าอะไรนะ มีการติดสกอตเทปมาให้นะคะ กันร่วงหล่นออกไปนะคะ นี่โอเค นี่ค่ะ เห็นไหม เขาจะมีติดสกอตเทปไว้ด้วยนะคะ คือติดเทป อย่าเรียกว่าสกอตเทปดีกว่า มันเป็นเทป เพราะว่าไม่งั้นตรงเนี้ยค่ะ บางทีเวลาจัดส่งอะค่ะ มันจะหลุด มันจะหล่นออกมา ไอตัวลิ้นมันอะข้างในอะค่ะ มันจะหลุดออกมาได้นะคะ เขาก็เลยมีการติดสกอตเทปไว้ให้ด้วย ไม่งั้น <laughs> เราอาจจะได้แค่กล่อง จะไม่ได้หนังสือข้างในมาหรือไพ่ข้างในมานะคะ โอ้ อันนี้ก็เลยจะเปิดยากนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ชุดนี้เป็นอะไรเอ่ย ว้าว นี่ ตัวนี้ค่ะ ชื่อชุดของเขาคือ The Divine Energy Oracle นะคะ ไพ่ชุดนี้เป็น Oracle ที่มีทั้งหมด 63 ใบ 63 แผ่นนะคะ 63 การ์ด 63 ใบ เฮ้ วันนี้เป็นอะไร เดี๋ยวนะ ดูราคาให้แป๊บหนึ่ง มีมาไหม มีสิ โอ้ ราคาน่าสนใจมากๆค่ะ ราคาเขาอยู่ประมาณ 400 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ 429 บาท 430 บาทนะคะ มีเศษสตังค์มาด้วยนะคะ ก็ปัดขึ้นเป็น 430 บาทนั่นเองนะคะ โอ้ แต่ว่าขี้ฝุ่นเยอะนิดนึง เดี๋ยว <coughs> โอเคค่ะ ชุดนี้ชื่อว่า The Divine Energy Oracle นะคะ ของคุณ Sonia นะคะ นี่ของ Hay House อีกแล้วนะครับ เขาผลิตมาเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะเขารู้ว่าสาวกอย่างพวกเราไม่พลาด <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าข้างในจะสวยงามขนาดไหนเนาะโอ้นี่ โอ้ กล่องเขาจะเป็นแบบกระดาษแบบอย่างด้านนะคะ ไม่ได้มีการเคลือบเงามานะคะ เนี่ยเห็นไหมนะคะ เป็นแบบด้าน แล้วก็ไพ่63 ใบ Get to get out of your own way โอ้ เหมือนอารมณ์คล้ายๆ think out of box อะไรประมาณ <laughs> คล้ายๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ อุ๊ย นี่ มีอะไรนะ ที่คั่นหนังสือมาให้ด้วย ซึ่งไม่ได้ใช้ <laughs> เขาน่าจะทำเป็นไซส์ขนาดเล็กๆให้สำหรับคนที่ซื้อไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเหมือนกันเนอะ เพราะว่ามันจะได้เอาไว้คั่นตัวคู่มือได้นะคะ โอเค ไม่ได้ให้ดูด้านหลังใช่ไหม Wake up call have faith change tracks อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างไพ่นะคะเขาบอกว่าไพ่ของเขาสวยนะ The Beautiful Card Deck นะคะ คนนี้เขาเป็นครูที่เหมือนเป็นแบบคนสอนที่สอนในเรื่องราวของพวกจิตวิญญาณอะไรอย่างงี้เนาะ spiritual พวกนี้นะคะ สอนด้านของจิต Empowering honesty honest and clear ทำให้คุณได้พัฒนาเรื่องราวของจิตวิญญาณของคุณเนาะ จริงๆแล้วเรามองว่าในเรื่องของตัวไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลอะค่ะ สิ่งที่สำคัญมากไปกว่าการที่มันต้องมานั่งทำนายอะไรกันนะ คือมันอาจจะไม่ได้ใช่ในมุมนั้นนะ แต่มันเป็นการที่จะทำให้เราได้ฝึกให้จิตใจของเราเนี่ย มันมีการพัฒนามากขึ้น มีการตื่นรู้มากขึ้น มีการเข้าใจความเป็นจริง แล้วก็เข้าใจ ความเป็นจริงของโลกอะเนาะแล้วก็มีการพัฒนาทำให้มันมีความเติมเต็มมากขึ้น สมบูรณ์มากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะสร้างหรือเรียกพลังงานดีๆ ให้เกิดขึ้นกับตัวเราแล้วก็คนรอบข้างเราได้นะคะ อันนั้นน่าจะเป็นส่วนสำคัญมากๆของไพ่ Oracle ไพ่ Tarot กันนะคะ คือคงไม่ใช่อยากจะให้มานั่งดูแล้วก็แบบ โอ้ อนาคตฉันจะเป็นอย่างนั้นอย่างงี้อะไรเงี้ย คืออนาคตมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว เชื่อเราไหม <laughs> นะคะ จริงๆเวลาเราดูไพ่เราเปิดไพ่ให้กับคนที่เข้ามาดูไพ่กับเราเนี่ยเนาะ ก็จะบอกเสมอว่า ตัวไพ่เองอะค่ะ จะมี เอาจริงๆแล้วเราให้ไว้ประมาณสัก 10% ค่ะ ที่เหลืออีก 90% คือตัวเราทั้งนั้นเลยนะคะ คือแค่เขาดูกับเราเสร็จปุ๊บใช่เปล่า เขาวางหูไปหรือเขาแบบ ออกไปจากตรงที่เรานั่งอยู่ คือก็เปลี่ยนได้แล้วอะต้องบอกว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เป็น Tarot Reader หรืออะไรอย่างงี้ มันมีความเสี่ยงมากๆ <laughs> เสี่ยงมากๆที่จะแบบไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันตรงณวันที่ ณ ตอนที่เขานั่งกับเราเนาะ แต่พอเขาออกไปแล้วเราไม่รู้เลยว่าเขาไปทำอะไรบ้างถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นอะไรที่จะต้องบอกกันก่อนว่า การดูไพ่มันคือประมาณสัก 10% แล้วก็ที่เหลืออีก 90% ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างได้ทุกอย่างเลยนะคะ คุณเลือกชีวิตคุณได้ว่าคุณอยากจะเป็นแบบไหนเนาะ โอเค ตัวนี้เป็นคู่มือค่ะ Guidebook เล่มขนาดกระทัดรัดนะคะ เป็น Pocket Book ที่สามารถจะพกพาไปได้นะคะ น้ำหนักไม่หนักมากนะคะ แล้วก็คนนี้ค่ะผู้แต่งนะคะ เขาเป็น storyteller ด้วย นะคะ vibrational healer เป็นออกแนวแบบ เรื่องของเรื่องราวของจิตวิทยา เรื่องราวของพลังงานของจิตเนาะ คือเราไม่อยากให้ใช้คำว่าพลังจิต พอพูดถึงพลังจิตน่ะ คนจะไปติดภาพของความเป็นแบบ โอ้โฮ เหลือเชื่อมากๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วพลังของจิตมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวดูข้างในกันดีกว่า <coughs> ตัว คอนเทนต์ ตัว สารบัญเขานะคะ นี่ก็จะมีคำนำเล็กน้อย แล้วก็พูดถึงตัวไพ่เขาเลยนะคะ ว่าเป็นอะไรยังไง เนาะ 63 ใบมาดูกัน This oracle card deck is designed to connect เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ connect คุณกับ divine energy ของคุณ The part of your answering the deepest What is my soul's desire? อะไรคือความปรารถนาของจิตวิญญาณของฉัน ของ soul ของฉันเนาะ แล้วก็ What am I here to learn? ฉันอยู่ที่นี่เพื่อที่จะเรียนรู้อะไรนะคะ แต่ละคนมีเป้าหมายชีวิตมาไม่เหมือนกันเนาะ มี life purpose เนาะ ที่เราเคยได้ยินบ่อยๆ มากๆเลย life purpose มาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าไพ่ชุดนี้มันจะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นทำให้คุณอาจจะได้ฉุกคิดหรือว่าได้หาคำตอบกับชีวิตของคุณก็ได้เนาะในไพ่ชุดนี้นะคะ อันนี้เขาจะให้ layout หรือ spread ของไพ่ออกมาเป็น 5 ใบนะคะ จะมีปัจจุบัน <laughs> อดีต แล้วก็อนาคต เนี่ย อันนี้นะคะ What you're failing to see แล้วก็ long term opportunity นะคะ นี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ spread อีกแบบหนึ่งที่เราจะไม่ได้เห็นในชุดอื่นๆนะคะ แล้วก็ general meaning อันนี้ก็จะพูดถึงตัวไพ่เขาแล้วนะคะ Wake up call ความหมายหลักๆของไพ่เหรอ เขาก็จะมีเล่าถึงไพ่ของเขาว่า ไอ้ตัวการ์ดเนี้ย ใบเนี้ย ข้อความเนี้ยมันหมายถึงอะไรยังไงนะคะ อธิบายก่อน แล้วก็พูดถึง your divine energy is calling you อ่าฮะ แล้วก็มีคำแนะนำให้นะคะ แล้วก็มี your divine invitation be honest คือชวนให้ทำแบบเหมือนประมาณแบบ มันก็คือคำแนะนำแต่เป็นเชิง practical เป็นเชิงที่แบบจะเอาไปใช้ปฏิบัติได้อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่เห็นไหม your divine invitation อันนี้ก็จะพูดถึง free your spirit ให้แบบปลดปล่อยให้แบบจิตวิญญาณ จิตของคุณ จิตใจแบบเขาเรียกอะไรเดีย จิตวิญญาณ ให้จิตของคุณน่ะมันเป็นอิสระอะนึกออกไหม คือแบบ แล้วก็มันมีโอกาสเข้ามาก็คว้าโอกาสมันเสีย คือแบบทำเลยอะ อารมณ์ประมาณนี้ คืออันนี้ก็จะเป็นแบบเชิงของ practical ที่เขาบอกให้คุณน่ะลองทำในมุมอย่างงี้นะ แล้วมันจะช่วยตอบคำถามชีวิตคุณ หรือช่วยให้ ณ โมเมนต์ที่คุณมาถามอะค่ะ มันมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นเนาะ เป้าหมายของเขาก็คืออยากให้เราเนี่ยได้สามารถพัฒนา คือ connect กับจิตวิญญาณของเราได้เนาะ แล้วก็ ทำให้เราสามารถพัฒนาตัวเราขึ้นไปอีก step หนึ่งได้นะคะ อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะไม่งั้นเราก็จะไม่ควรเกิดมา <laughs> ไม่ใช่ เราก็ไม่รู้เราจะเกิดมาทำไมใช่ไหม ถ้าสมมุติเกิดมาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ไปตายแล้วเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่ามันก็จะดูไร้ค่าไปนิดนึง เกิดมาแล้วไม่ได้ทำอะไรให้มันมีประโยชน์เนาะ อย่างน้อยไม่ได้ทำประโยชน์ให้คนอื่น ก็ทำประโยชน์ให้กับตัวเอง ในเรื่องของการที่พัฒนาตัวเองให้เราตื่นรู้มากขึ้น ให้เรามีจิตที่เป็นบวกมากขึ้น หรือเข้าใจความเป็นจริงของโลก หรือสัจธรรมนั่นน่ะนะ ถ้าพูดถึงภาษา พอพูดถึงสัจธรรมแล้วเด็กๆวัยรุ่นอาจจะแบบเบือนหน้าหนีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนกับ สัจธรรมให้เราได้เรียนรู้ความจริงมากขึ้น ความจริงของโลกอะค่ะ มากขึ้น ความจริงของโลกเนี่ยมันจะต้องไม่อิงกับเหตุผลของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ คนทุกวันนี้ใช้เหตุผลกันเยอะมากๆเลยค่ะ ใช้เหตุผลจนลืมไปว่า <chuckles> เหตุผลเนี่ยมันเหตุผลตามความเป็นจริงของโลก หรือมันเหตุผลตามความเป็นจริงของฉัน นะคะ อันนี้เราก็ต้องระวังกันนิดนึง อันเนี้ยซึ่งตัวไพ่ตัวการ์ดแต่ละใบแต่ละชุดที่เราเคยเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ชมความงามของเขากันเนี่ย เราค่อนข้างเชื่อมั่นว่าสิ่งหนึ่งที่เขามีในการสร้างไพ่ขึ้นมาหรือว่าทำไพ่ขึ้นมาเนี่ย นอกเหนือจากการที่ทำให้เราสามารถ connect กับจิตวิญญาณของเราได้ หรือทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นสงบมากขึ้น มันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะคิดอะไรกับชีวิตเราได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีข้อแนะนำคำแนะนำในไพ่แต่ละใบที่มันเป็น Oracle เนี่ย เราค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเพื่อนๆอ่าน แล้วก็ทำความเข้าใจกับไพ่แต่ละชุดหรือแต่ละใบเนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากตรงนั้นมากๆเลยนะคะ อยากให้คลิปของเราเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะในการที่จะเอาไปใช้ต่อได้นะคะ คงไม่อยากให้ดูกันแบบงมงาย หมายถึงขอโทษ ดูไพ่กันแบบงมงายเนาะ เพราะว่า มันใกล้เคียงกันมากๆเนาะ เส้นบางๆเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะ ใช้สติในการอ่านไพ่เรานิดหนึ่ง ศึกษาไพ่ให้เยอะๆนะคะ แล้วเราจะรู้ว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ในมุมของการพัฒนาทางจิตวิญญาณเรานะ โอเค มาถึงผู้แต่ง ด้านหลังเขาก็จะพูดถึงผู้แต่งกันนะคะ ว่าผู้แต่งเขาคือใครอะไรยังไง เพื่อให้เรามั่นใจเพิ่มขึ้นนะคะว่าเนี่ยเราซื้อมาไม่ผิดชุด <chuckles> ไม่ผิดชุด เขาสามารถที่จะ มีด้วยประสบการณ์ที่มากหลายของเขา <chuckles> มากหลาย มีประสบการณ์ที่เขาบ่มเพาะของเขามานะคะ การตื่นรู้ของเขามันก็จะมาแบ่งปันให้กับเราได้สะกิดกับชีวิตเราบ้างนะคะ โอเค พูดซะเยอะเลย วันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะ วันนี้แบบ อินมากไป อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวไพ่เขากันดีกว่า โอ้ย หวานมากค่ะ เป็นสีชมพูนะคะ โลกทั้งโลกเป็นสีชมพูนี่ เขาใช้เป็นสีทองกับสีชมพูเนาะ เราถือว่าของเขาเป็นสีทองเนาะ ไม่ใช่สีเหลืองนะ อ่ะ เป็นสีทองกับสีชมพูนะคะ แล้วก็อันนี้ดูหรูนิดนึงนะสำหรับไพ่ใบแรกเลย Wake Up Call นะคะ <coughs> มาดูกัน ด้านหลังจะเป็นลายแบบนี้ สวยงาม สวยงาม ไพ่เขาดูมีความเป็นผู้หญิงมากเลยเนาะ มีแบบ เขาเรียกอะไรนะ Divine Feminine <laughs> เขามีความเป็นผู้หญิงมากๆเลยนะคะสำหรับไพ่ชุดนี้ ดูด้านหลังเขาซะก่อน สวยงามไหมคะ นี่ วันนี้ตั้งกล้องแบบไกลขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะเห็นมุมกว้าง แต่ว่าจะเห็นภาพได้ไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ส่วนตัวการ์ดนะคะ ก็มีความหนาแล้วก็แข็งแรงนะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหม ไม่ได้แบบบางอ่อนยวบอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวการ์ดเนี่ยค่ะ ตัวไพ่ของเขามีความสาก มีความหนืด อันนี้จะเป็นความหนืด มีความหนืดอยู่ในไพ่หน้าไพ่ของเขานะคะ เนี่ยนะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ โอเค ทีนี้แอบมีติดกันบ้างนะคะ ดูซะก่อน แน่ มีการติดกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของไพ่เขากันดีกว่าค่ะ Wake up call นะคะ โอ้ อันนี้ดูเป็นแบบว่า แบบดูหรูนิดนึงนะ มันดูทองกับชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะ ทองกับชมพูเป็นสิ่งที่แบบ โอ้ ดูหรูหราค่ะ ดูหรูหรา Embrace your power แน่ Begin to explore โอ้ เราชอบภาพนี้มาก เป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว คือชอบหอไอเฟลมากๆ <laughs> ชอบมากๆ หลงไหล เรียกว่าหลงไหลเลยนะคะ Refine your attention become a clear channel นะคะ ให้ clear channel ซะ Strengthen your gift focus on success คือจุดนี้จะไม่มีภาพอะไรเลยนะคะ ก็จะเป็นคำพูด จะเป็นเรียกว่าส่งผ่านข้อความมาให้นะคะ แล้วก็ภาพประกอบด้านนอกนี้ แบ็กกราวด์ต่างๆนะคะ ที่จะทำให้เรารู้สึกได้ถึงพลังของความหรูหรา พลังของความ มันเหมือนแบบพลังแบบฟลูขึ้นมาประมาณเนี้ย <laughs> อารมณ์ประมาณแบบ มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยกระตุ้นพลังงานให้มันมีความแบบว้าวมากขึ้น <laughs> เราเรียกไม่ถูกมันคืออะไร แต่มันเป็นพลังของความที่สดใสอะค่ะ มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเปิด <tsk> ยังเรียกอะไรดีนะ มันไม่เชิงเปิดโลกเนาะ แต่มันเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยได้ explore ตัวเองมากขึ้น เหมือนระเบิดให้เราได้เห็นความว้าวมากขึ้นอะไรเงี้ย บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่พอดูไพ่เนี่ยค่ะ สิ่งที่ได้จากหน้าไพ่ของเขาเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ เราไม่เศร้าหมองอะ เออ อะ อย่างงี้ก็ได้ อะ เราไม่เศร้าหมอง <chuckles> ทำไมวันนี้ใช้ศัพท์แบบ เอาจริงๆไหมดูแบบ ศัพท์มันดูโบราณโบราณ บอกไม่ถูกนะคะ Tune out distraction นะคะ Ask with sincerity be patient ให้อดทนหน่อย be open to love บอกให้คุณเปิดใจที่จะรับความรักเข้ามาบ้างนะคะ เปิดใจให้กับความรัก เปิดใจให้ที่จะรักบ้าง นะคะ Be decisive นะคะ love yourself รักตัวเองด้วยนะจ๊ะ บางครั้งเราทำอะไรมากเกินไปให้คนอื่นมากเกินไป จนลืมรักตัวเองก็มีเนาะ Engage higher reason นะคะ โอ้ ว้าว Bust out of your cocoon อ่านว่าอะไร cocoon cocoon look forward address your addiction <clears throat> สวยเนาะ คือมันภาพมันซ้ำๆกันน่ะ background เขามันซ้ำๆกันน่ะค่ะ แล้วเขาก็ใส่ข้อความเข้าไปในหน้าไพ่นะคะ ก็ต้องบอกว่ามัน เนี่ย เดี๋ยวมันจะวนไปเรื่อยๆแล้วเนาะ ภาพ ตัว background เขาจะวนๆแล้ว แค่ข้อความอะค่ะ ที่เขาเอามาใช้ในชุดนี้เนาะ ก็เป็น ด้วยเขาเป็นครูสอนทางด้านของจิตวิทยา ครูสอนทางด้านของจิต spiritual อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีข้อความอะไรที่ทำให้เราสามารถกระตุ้นเราได้ กระตุ้นจิตใจของเรา กระตุ้นความคิดความ รู้สึกของเราได้นะคะ ว่าควรจะสะกิด มันเหมือนสะกิดน่ะ ให้เรานึกถึง ในแต่ละช่วงเวลาเนาะ แต่ละช่วงเวลาเราคงจะต้องการคำแนะนำหรือข้อความที่ ส่งมาให้เราไม่เหมือนกันเนาะ แล้วเขาก็ฝรั่งเขาก็จะเชื่อมั่น เขาก็จะเชื่อเนาะว่ามันเป็นข้อความที่ส่งมาจาก spiritual ไป ส่งมาจาก divine เขาเรียกว่าอะไรนะ higher power เป็นแบบอารมณ์ประมาณแบบจิตวิญญาณเบื้องสูง หรือแบบเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาแบบคอยคุ้มครองดูแลเราอยู่อะไรประมาณอย่างเงี้ย บางทีก็จะหมายถึง guardian เป็นแบบ เทพที่คอยคุ้มครองเขาอยู่อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นข้อความดีๆที่จะส่งผ่านมาให้ คือถ้าคนที่เชื่อในเรื่องราวพวกนี้ก็จะมีความรู้สึกว่า บางทีเราอาจจะเห็นข้อความอะไรโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ข้อความนั้นก็แสดงว่าอาจจะส่งมาถึงเราเพื่อที่จะเตือนอะไรเราบางอย่าง หรือมาแนะนำอะไรเราบางอย่างนะคะ เช่นกันกับชุดนี้เนาะ ก็ 63 ใบตรงนี้ก็จะเป็นข้อความที่ คิดว่าจะช่วยกระตุ้นให้เพื่อนๆ หรือว่ามาสะกิดให้เราได้คิดกับชีวิต คิดกับจิตใจเรา คิดกับเหตุการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ด้วยนะคะ โอเค ก็จบแล้วทั้งหมด 63 ใบนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงบอกกันได้เนาะ ว่าชุดนี้ชอบไหมสนใจไหมนะคะ เพราะว่าชุดนี้เนี่ย จะมีเฉพาะข้อความเอง ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ถนัดในเรื่องของภาษาอังกฤษ มีอีกวิธีหนึ่งก็คือ เราก็จะเห็นแบบบางทีเขาจะติดไว้ตัวเล็กๆเนาะ เขาจะแปลความหมายแล้วเขาก็ติดไว้ตรงนี้ เขาก็จะแบบเปิดมาเขาก็จะรู้ อ๋อ โอเค retreat หมายถึงอะไร accept disappoint อะไรอย่างเงี้ย หมายถึงอะไรนะคะ เพื่อที่จะใช้ไพ่ ที่มันเป็นต่างประเทศได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ถ้า ใครแบบสามารถที่จะเปิด Google แล้วก็ดูความหมาย แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ พอจะจำได้อะไรอย่างนี้ก็ดี ก็จะได้ไม่ต้องมานั่งแปะตัวไอ้สติกเกอร์ไว้นะคะ ให้ไพ่มันเสีย <laughs> เพราะว่าต้องระวังไพ่เสียนิดหนึ่งนะคะ โอเค แต่ไม่มีภาพอะไรให้พวกเราได้หวือหวาฮือฮากันเลยนะคะ สำหรับชุดนี้นะ โอเค แล้วสำหรับคลิปวันนี้มีอะไรที่ไพ่อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆคนที่เข้ามาดูคลิปเราบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ฟริง Be decisive มาอ่านคู่มือเขากัน ประเด็นคือ ดิฉันจะเปิดยังไงล่ะคะ เขาเรียงตามตัวอักษรไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ด้วยเนี่ย เขาไม่ได้เรียงตามตัวอักษรด้วยนะ Be decisive decisive หายังไงดีอะ Be decisive. Are you second guessing your decision? <laughs> Are you questioning choices made in the past? คือต้องบอกว่าไพ่ชุดนี้เนี่ย บางทีเขาก็จะมีแบบข้อความหรือคำถามอะไรทำให้เราได้ฉุกคิดเหมือนกันนะคะ Divine Energy ของคุณเขาบอกว่า ให้ get center focus ให้มากขึ้น โอ้ ว้าว เหมือนกำลังโดนว่าเลยเนี่ย <laughs> คือเขากำลังบอกว่า <coughs> ให้เราโฟกัส ไม่ว่าคุณกำลังจะทำอะไรนะ คุณให้ priority ที่แท้จริงคืออะไร คือตอนนี้มันเหมือนแบบสมมุติว่าเรากำลังตั้งว่าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างใช่ป่ะ แต่พอเราเข้าไปอยู่ท่ามกลางกลุ่มเพื่อน สมมุติเข้าไปอยู่ท่ามกลางกลุ่มเพื่อน แล้วก็เจอว่า เพื่อนก็ชวนให้ทำไอ้นู่น ไอ้นั่น ไอ้นี่ ไอ้โน่น ท้ายที่สุดก็ลืมไปว่า เฮ้ย จริงๆแล้ววันนี้ฉันจะต้องทำเรื่องนี้ให้เสร็จ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลย ไพ่ใบนี้ก็เลยออกมาเตือนให้คุณเนี่ยรู้จักที่จะโฟกัสหน่อย โฟกัสหน่อยเนาะ แล้วก็จัด priority ให้กับตัวเองหน่อย ว่าควรจะต้องทำอะไรเมื่อไหร่ยังไง แล้วก็ commit กับมันด้วยนะคะ สมมุติว่าตั้งเป้าว่าเราจะต้องทำงานนี้ให้เสร็จภายใน 6 โมงเย็น ก็จะต้อง ทำตามนั้นให้มันเสร็จสิ้นนะคะ ให้มันได้ตามที่เรารับปากไว้ รับปากกับตัวเองนะ <laughs> รับปากกับตัวเองไว้ หรือรับปากกับคนอื่นไว้เนาะ จริงๆแล้วเหมือนกับเรา แล้วก็เขาก็มาบอกให้เราเนี่ยเน้นอีกอย่างหนึ่งก็คือบอกว่า แล้วก็ให้หลีกเลี่ยงความรู้สึกที่จะแบบ ที่เราจะลังเล ที่เราจะแบบ เอ้ย ไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเลี่ยงยังไงวะเนี่ย <laughs> ต้องถามว่าจะเลี่ยงยังไงวะเนี่ย คือแบบ การแบบไม่ตัดสินใจอะ เขาบอกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีในโมเมนต์เนี้ยบางครั้งที่เราทำ ที่เราล่าช้ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเลี่ยงที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง คือแบบ อุ๊ย ฉันยังไม่อยากตัดสินใจเรื่องนี้เลย ฉันยังคิดไม่ออกเลย ฉันยังไม่กล้าเลย ฉันยังลังเล ฉันยังสงสัย ฉันยังนู่นนี่นั่นโน่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า เฮ้ย โฟกัสกับสิ่งที่คุณจะต้องทำ แล้วก็ อย่าลังเลสงสัย ทำยังไง เราคิดว่าในการไม่ลังเลสงสัยเนี่ย สิ่งหนึ่งน่าจะเป็นการที่เราจะต้องหาข้อมูลให้มันมากพอนะคะ เมื่อเรามีข้อมูลมากพอ เรามีโฟกัสที่มันแน่วแน่แล้วเนี่ย ยังไงคุณก็จะสามารถผ่านเหตุการณ์นั้นๆไปได้ในที่สุดนะคะ โอเค เขาบอกว่ามีตัวช่วยด้วยนะ เขาก็บอกว่าสวดขอสิ เอ้ย ไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย พูดจริงๆ Pray for divine energy to help you make clear decision นะคะ บางทีคุณอาจจะแบบ เฮ้ย ตายแล้ว ฉันตัดสินใจไม่ได้เลย จะเลือกผู้ชายคนไหนดี คนซ้ายหรือคนขวา อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้สมมุตินะคะ ก็ให้เราเนี่ย ลองแบบ แอบแบบว่าไปขอพระ <chuckles> อารมณ์ประมาณนี้ อารมณ์ประมาณนี้ หรือแบบ อุ๊ย เนี่ยฉันตัดสินใจไม่ถูกเลย ทำไงดี อะไรอย่างงี้ ก็ไปสวดขอละกัน อ้อนวอนขอ พระ แบบฝรั่งเขาก็จะประมาณนี้ใช่ไหม หรือแบบทำให้มันแบบ ทางเลือกมันน้อยลงอะ เหมือนแบบตัด choice อะ เหมือนอารมณ์คล้ายๆตัด choice ออกไป ค่อยๆตัด choice ออกไป ดูซิว่าผู้ชายคนนี้หรือผู้ชายคนนี้ดีกว่ากัน อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะต้องเลือกว่า ฉันอยากจะได้คนนี้ เพราะว่าคนนี้ มีอันนั่น อันนี้ อันโน่น อะไรอย่างเงี้ย แต่คนนี้เขาก็จะมีอันนี้ แต่เขาขาดอันนั้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำลิสต์ออกมา แล้วก็ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่รู้ใครเผชิญชะตากรรมแบบนี้อยู่หรือเปล่าว่ากำลังต้องเลือกตัดสินใจระหว่างผู้ชายคนนี้หรือคนนี้นะคะ <chuckles> ไม่มี ไม่มี อันนี้ไม่มี อันนี้เราล้อเล่นนะคะ ก็จริงๆแล้ว แต่ไม่ต้องเก็บไว้ทั้งสองคนนะคะ ยังไงก็ต้องเลือก ต้องตัดสินใจนะคะ เขาบอกว่า เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อาจจะออกมาบอกให้กับคนที่มานั่งดูคลิปเรานะคะ กำลังตั้งใจที่จะทำอะไรอยู่นะคะ ก็ลุยเลย ลุยเลยในที่นี้หมายถึงหาข้อมูลให้มากพอ priority ให้ถูกต้องว่าอะไรควรต้อง priority ก่อนนะคะ แล้วก็ ลงมือทำ โดยที่มี commitment ด้วยนะคะ หรือมีความที่ ตั้งเขาเรียกว่าอะไรล่ะ commitment มันเหมือนแบบ ตั้งไว้แบบนี้ ตั้งเป้าหมายไว้แล้วอะก็ต้องทำตามที่รับปากเอาไว้ให้ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น ไพ่ที่ออกมาบอกเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกชมคลิปนี้กับเราเนาะโอเค ก็คิดว่าจะเป็น ข้อเตือนสติให้กับเราได้ <laughs> สำหรับตัวเราเนาะสำหรับตัวเรานะคะ โอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนอื่นๆได้รับชมคลิปนี้กันด้วยนะคะ แล้วถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ